สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้สายเส้นมาอีกแล้วนะครับพี่น้องมาเด้อครับเด้อสายเส้นทั้งหลายนะครับผมผู้ใดมักเส้นคือกันกับผมนะครับผมขนมจีนน้ำยาป่านะครับแซ่บๆนะครับผมเฮ็ดกินง่ายๆนะครับผมน้ำยาป่าสำเร็จรูปของผมนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะครับสีกซอง ต้มแล้วก็ปรุงแค่นั้นปรุงบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายดอกพี่น้องใส่น้ำปลาร้าแล้วก็จบเลยนะครับน้ำปลาร้าต้มเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มีเม็ดกระถินแล้วก็มี สะตอนะครับมีผักคาดนะมีผักขาหรือว่าชะอมครับพี่น้องแล้วก็มีผักกาดมาแซ่บๆนำกันครับลืมตัวนี้ มีแคบหมูมานำนะครับพี่น้อง จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ เปิดเทอมแล้วนะครับพี่น้องเปิดเทอมแล้วก็สิยุ่งๆจักหน่อย ห่าลางเที่ยโดนๆจั่งได้ตอบเมนต์พี่น้องนะครับทั้งทางเพจทาง YouTube นะครับก็ขออภัยหลายๆ ของมัก กินยามใดก็แซ่บพี่น้อง อยากโรยบักพริกใส่อยู่ แต่ว่าเบิด โรยบักพริกใส่ก็คือสิ คักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หอมกลิ่นปลาย่างครับ มีพี่น้องถามมาว่า ผักคาด รสชาติเป็นจั่งใด สำหรับผมก็ธรรมดาครับจืดๆธรรมดา แต่ว่ามันสิชาลิ้นเท่านั้นล่ะนะครับผม มันสิเป็น ชาๆไปเลย แต่ก็บ่ได้ถึงกับชาคักปานนั้นดอก คันผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็สิว่ามันเด้าลิ้นน่ะนะพี่น้อง จะเป็นแซ่บ น้ำยาขนมเส้นขายดีดีครับ สั่งไว้ ขอไปครับ สั่งไว้10-20 คนแล้วครับ เพราะว่า ผลิตบ่ทัน คือผมสิบ่ เฮ็ดเทื่อละหลายนะพี่น้องเทื่อละ200-300 ซองจั่งซี้ เพราะว่า มันบ่ได้ใส่สารกันบูดครับ แต่ว่าถามว่ามันได้โดนบ่แม่นบ่ใส่ก็ได้ ได้6 เดือนครับ แต่ผมอยากให้แบบว่าอยากได้แบบเฮ็ดใหม่ๆ จั่งซี้นะ มันจั่งสิคักก็เลยสั่งเทื่อละน้อยๆบ่ได้สั่งเทื่อละหลายครับผม บัดทีนี้ยามมันเบิดมันก็เบิดยามมันขายดีก็ดีคักดีแน่ แต่ว่ามันก็แซ่บอีหลีครับมันสะดวก แซ่บครับ อ๋อ <laughs> คักพี่น้อง <coughs> ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากกิน ลองเบิ่งครับผม แซ่บ ต้องเบิ่งดีๆตัวนี้ ขนาดว่าล้างดีๆเด้อพี่น้อง มื้ออื่นสิได้หาซื้อผักแล้วครับ ผักเบิดตู้แล้ว เหลือแต่อันนี้ล่ะ ดังอืดๆบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง อัน ออเดอร์ กระเทิน เอาออกบ่เบิดเบิ่งหนึ่ง อันนี้ใส่น้ำยาแบบผงสองซองเลยพี่น้อง เข้มข้นมาก บ่ได้ซื้อ ตีนไก่ <coughs> มาใส่ ใส่มือ ตอนท้าย สุดยอดพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับ ที่สนับสนุนสินค้า บ่ว่าสิเป็นอิหยังต่างๆที่ผมขาย แล้วก็สินค้าล่าสุดนี่แหละนะครับพี่น้อง นั่นก็คือน้ำยาขนมจีนกับเป็นน้ำยากะทิกับน้ำยาป่านะครับพี่น้อง พี่น้องก็ให้การตอบรับอย่างดีนะครับ ผมก็เฮ็ดตามคำแนะนำครับพี่น้อง ว่ามันเผ็ดโพด ผมก็ลดเผ็ดลงแล้วนะครับ ลดได้หลายรอบแล้วล่ะนะครับ ก็คือเอาพอดีพอดีกินได้นำกันทุกคน ผู้ใดมักเผ็ดคักๆ ใส่บักพริกผงเพิ่มลงไป แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ขนาดผมว่าผมกินเผ็ด ผมก็บ่ได้ปรุงบักพริกเพิ่มลงไปเด้ มันเบิดนะครับ เลยบ่ได้ปรุง ก็ยังมีรสชาติที่แบบว่า รสชาติที่แบบทุกคนสามารถกินได้นะครับพี่น้อง โดยที่บ่เผ็ดมากเกินไปนะครับ อันนี้คือที่ผมเฮ็ดเนี่ย ผมต้มสองซองอีหลี บ่ได้เว้าเล่น สองซองกับน้ำสองแก้วนะครับ หรือว่าหลายกว่านั้นก็ได้ เพราะว่าเฮาปรุงปลาร้า ผงชูรสบ่ใส่ก็ได้นะครับพี่น้อง ปลาร้าต้มนี่ล่ะ บ่จำเป็นต้องเป็นปลาร้าของผมก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ปลาร้าอิหยังก็ได้นะครับ หรือของผมก็ได้ คันพี่น้องได้ซื้อไปนะครับ ก็คือปรุงแค่นั้นจบอีหลี บ่ได้เว้าเล่นนะครับ อยากให้ลองเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ